ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะคริสเตียน พูลิซิชนะคะ ปีกหน้านะคะตัวใหม่ของ AC มิลานนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยการเลือกสวมเบอร์ 11 นะคะ ที่เคยเป็นเบอร์ในตำนานนะคะของชลาตัน อิบราฮิโมวิชนะคะพูลิซิชนะคะได้บอกว่ามันเป็นเบอร์ที่ผมชอบนะคะ และผมก็รู้ว่ามันเป็นตำนาน เพราะว่าอิบราฮิโมวิชเคยสวมมันนะคะ และมันก็เป็นโอกาสพิเศษมากสำหรับผม แต่ตัวเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้จะเอาตัวเองไปแทนหรือว่าไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับอิบรานะคะ เพียงแค่เขาชอบมันและเบอร์นี้ก็ยังว่างอยู่เขาก็เลยเลือกมันมาค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันเลยนะคะ ลูกากูนะคะ กองหน้าของอินเตอร์มิลานนะคะ ที่ถูกยืมมาจากเชลซีนะคะ เปิดช่องที่จะย้ายซบยูเวนตุสในช่วงหน้าร้อนนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะมีการเปิดเผยว่าเอเย่นของลูกากูเนี่ยได้มีการติดต่อพูดคุยนะคะ กับทางยูเวนตุสนะคะ ถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีมในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะทำให้ทัพเนรัสซูรีนะคะ ผิดหวังเป็นอย่างมากค่ะการย้ายทีมไปยูเว่เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าทางม้าลายเนี่ยก็เตรียมเสียดูซานวราโฮวิชนะคะให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะทำให้พวกเขาเนี่ยมีทั้งเงินแล้วก็มีพื้นที่นะคะ ที่จะเพิ่มตำแหน่งกองหน้ามานะคะสำหรับหัวหอกทีมชาติเบลเยียมอย่างลูกากูนะคะ ไม่ว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้อินเตอร์มิลานเนี่ยไม่พอใจมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะตัดสินใจไม่เดินหน้าคว้าตัวลูกากูต่อนะคะ ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วลูกากูเนี่ยจะไปจบดีลกับทีมไหนนะคะ แล้วจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 3 กันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางอาร์เซนอลนะคะ ประกาศคว้าตัวยูเรียนทิมเบอร์นะคะ กองหลังจากอาแยกอัมสเตอร์ดัมนะคะ มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยสัญญาทั้งหมด 5 ปีนะคะ และได้สวมเสื้อหมายเลขเบอร์ 12 ค่ะ ปืนใหญ่ต้องจ่ายค่าตัวทั้งหมด 34 ล้านปอนด์นะคะ พ่วงโบนัสอีก 4 ล้านปอนด์นะคะ ให้กับทางอาแยกเพื่อคว้าตัวแนวรับชาวดัตช์นะคะ มาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับโดยถือว่าเป็นการเสริมทัพรายที่ 2 ในตลาดซัมเมอร์นี้นะคะ ต่อจากการคว้าตัวไดฮาวเวตจากเชลซีนะคะ และตอนนี้นะคะก็มีบิ๊กดีลที่กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักนะคะ จากดีแคลไลซ์นะคะ ซึ่งย้ายมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยค่าตัวถึง 100 ล้านปอนด์นะคะ พ่วงโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์ค่ะ และสำหรับตัวทิมเบอร์นะคะ เข้าทีมเยาวชนของอาแยกเนี่ย เมื่อปี 2014 นะคะ จนได้ประเดิมลงชุดใหญ่นะคะ ในปี 2020 ก่อนที่จะฝากสถิติลงเล่นไปทั้งหมด 121 เกมนะคะ ทำได้ทั้งหมด 6 ประตู 4 แอสซิสต์ค่ะ และคว้าแชมป์เออร์เรอร์ดีวีซีนะคะ 2 สมัยและดัชคัพ 1 สมัย รวมถึงยังเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ไปแล้วถึง 15 เกมค่ะถือว่าดีกรีไม่ธรรมดาเลยยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ว่าหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลแล้ว ฟอร์มของทิมเบอร์จะเป็นยังไงค่ะ และเรามาที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ เมสันกรีนวูดนะคะ กองหน้าดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ได้โพสต์ภาพนะคะ จับมือลูกน้อยนะคะ กับแฮร์ริเอต ร็อบสันนะคะ แฟนสาวของเขานะคะ ที่เคยมีคดีกันนะคะ เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว และทำให้เมสันกรีนวูดเนี่ยถูกต้นสังกัดนะคะ ลงโทษถอนออกจากทีมค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะ เมสันกรีนวูดนะคะ ก็หลุดข้อกล่าวหาเรื่องทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวนะคะ ทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เจ้าหน้าที่ของ Greater Manchester United นะคะ ตัดสินใจถอนฟ้องทุกคดีค่ะ และหลังจากคดีนี้สิ้นสุดนะคะ ทั้งคู่ก็กลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้งนะคะ ก่อนที่แฮร์เรียตนะคะ จะตั้งท้องแล้วก็มีลูกคนแรกของเมสันกรีนวูดค่ะ และเรามาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ ยูเวนตุสนะคะ ตัดชื่อเวสตันแมคเคนนี่นะคะ และเลโอนาร์โดโบนูชีนะคะ หลุดจากทีมชุดปรีซีซั่นที่จะเดินทางไปทัวร์สหรัฐอเมริกานะคะ ตอนนี้นะคะแมคเคนนี่ที่ฤดูกาลล่าสุดนะคะ ย้ายไปเล่นกับลีดยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวนะคะ แต่ว่าไม่สามารถช่วยให้ยูงทองรอดอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้นะคะ กลับมารายงานตัวกับสโมสร แต่ว่าได้รับแจ้งให้หาต้นสังกัดใหม่ค่ะ เช่นเดียวกับโบนูชีนะคะ ที่ถูกส่งไปซ้อมกับชุดเยาวชนโดยแนวรับตัวเก่าจะหมดสัญญากับทีมภายในซัมเมอร์ปี 2024 นะคะ ซึ่งเป็นรอบเวลาที่เจ้าตัวจะแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาล 2023 และ 2024 ค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย